ครับตอนนี้มาถึงจุด เขากระโจมนะครับ จุดสูงสุด มาด้วยเจ้า ซี ที หนึ่งสองห้า นะครับ ทางขึ้นนี่คนเดียวไม่รอดนะครับ ถ้าไม่ได้พวกพี่ๆเขาช่วยนี่ก็แย่เลยนะ ไม่มีทางขึ้นมาได้เลยครับ ทุกทักษะนี่ได้ใช้หมดจริงครับ เออเดี๋ยวตอนลงนี่ก็ ต้องต้องลุ้นกันอีกนะครับ แต่ก็ไม่ได้โหดเท่าตอนขึ้น ขาขึ้นนี่คือแบบ โหแทบตายนะครับ กำลังรถไม่พอนะ ทักษะก็สำคัญคนช่วย คนมาเป็นกลุ่มนะครับ คนเดียวนี่ไม่น่ารอดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตรงที่ เขาลุ้นกันนะครับ นี่จุดที่ยากที่สุดก็คือ ผมว่าคือตรงนี้นะครับ มันชันมากแล้วก็หินเยอะ ผมก็ได้พี่ๆเขาช่วยเข็นนะครับ ไม่งั้นก็ไม่ไหวนะครับ อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะ อย่าให้ตกนะ เดี๋ยวตกแล้วลงลำบากนะครับ โอเคครับ